หนึ่ง
Action.
โอ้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 ละน้องไม่ร้อยไม่ธรรมดาไม่มาอยู่นะไม่ใครจะพลาดไม่ถึงเรื่องเรื่องของต่างนาโอ้โอ้ละน้องโอ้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 ละน้องทำให้พี่ดีกว่าไม่ร้อยไม่ธรรมดาไม่มาถึงนะใจไม่พลาดไม่ถึงเรื่องเรื่องของต่างนาโอ้โอ้ละน้องขอกระตั้งหน่อยพันบาทอยากได้ตังค์ได้ตังค์ พี่พี่น่ารักจัง ให้การตั้งน้องดี ขอกระตั้งหน่อยพันบาท อยากได้ตังค์ได้ตังค์ พี่พี่น่ารักจัง ให้การตั้งน้องดี ลาลาลา ลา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 เออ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  ไปก็ได้แต่ว่าขอสตังค์สักพันได้ไหม หวัง หวังจะไปก็ได้แต่หวัง ขอ สักพันได้ไหมหวังจะมาก็หวังจะไป พี่จะให้แบงค์พันแบงค์พัน อยากได้แบงค์ร้อยใบนั้น ขอสักพันให้น้องได้สมปรารถนา ห้าร้อยก็ได้พี่ยาเพราะว่าพี่จ๋าหยอดกองให้น้องที อยากได้แบงค์ร้อยใบนั้น ขอสักพันให้น้องได้สมปรารถนา ห้าร้อยก็ได้พี่ยาเพราะว่าพี่จ๋าหยอดกองให้น้องที รู้แล้วรู้แล้วพี่ใจดีจัง พี่ได้สตังค์ไม่พันมากมายรู้แล้วรู้แล้ว พี่สาวพี่ชายให้ร่ำรวยเงินทองรู้แล้วรู้แล้วพี่ใจดีจัง พี่ให้สตังค์ไม่พันมากมายรู้แล้วรู้แล้วว่าพูดหลายๆพี่สาวพี่ชายให้ร่ำรวยเงินทองเฮ้เฮ้
กดสีแดง